เราเรื่องของเรา
อ่า
ทิชา
อ๋อ
กลับมาแล้วคือละครเรื่องต่อเรื่องเลย
เฮ้ยจริง
ตรงนี้ยังไงคะชี้แจงสังคมหน่อย
ที่
ชี้แจง
เออ
เรื่องนี้ดูแบบเข้มข้น
เออจริง
แบบว่าฟาดฟัน
ค่ะเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกดราม่า thriller ค่ะก็ค่อนข้าง
อืม
กดประสาทค่ะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเข้มข้นเนาะเขาก็อยากให้ทุกคนดู ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เขาบอกเรื่องนี้มันจะแบบ real สุดๆอ่า
ใช่ เฟิร์นก็แบบก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครดูทองก็จะแวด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 เนาะเรื่องนี้ก็จะมาอีกแบบหนึ่งเลยก็จะ
อ่า อ่า
น้อยมากเล่นน้อยเล่นเล่นหนังเป็นแบบหนังอะไรเงี้ยก็ก็คิดถึงการแสดงแบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกเรื่องนี้จะสุดทุกตัวละคร
สุดทุกคนค่ะพีทก็ตั้งใจมากพี่ลูกเกดก็สุดๆเลยค่ะ
อ่า
เรื่องนี้ก็จะถ่ายมาก็คือเสียน้ำตาเยอะเหมือนกัน
เออ
ไปถึงเธอเหรอ
เธอไง
เออ
ฉันใช่
ก็ถ่ายใช่ไหม
คน
โอ
เสีย
ถ่าย
เค
น้ำตาเพราะเครียดเรื่องบทเรื่อง
เออ
ใช่ใช่
เออ
เตรียมตัว
ใช่เรื่องนี้ เรื่องนี้มันมีมันมีหลายแง่มุมมากๆเพราะว่าก็เล่าเรื่องเอ่อความไม่เท่าเทียมเนาะพลเมืองชั้นสองหรือว่า
อืม
อ๋อ
พูดถึงเรื่องชาติพันธุ์ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
มันมันมีหลายเรื่องให้เรามาเล่าหรือสื่อสารอะไรเงี้ยก็ก็ยอมรับว่าก็เครียดก็ร้องไห้เยอะ
เออเนื้อเรื่องมันจะรุนแรงไหมเฟิร์นหมายความว่ามันจะมีความแบบ
ขนาดไหนเออ
โต้เถียงกันในสังคมอะไรอย่างนี้ไหมถึงขั้นนั้นไหม
ก็คนว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรับรู้อยู่แล้วที่มันมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่เรามา
เออ
มันเป็นเรื่องแต่งแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งของของผู้เขียนของบทประพันธ์มากกว่า
เขาเรียกว่ามันอ่ะสะท้อนหลายแง่มุมอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะมีหลายอย่าง
อ่า เออ
เจ็บเนื้อเจ็บตัวไหมคะเรื่องนี้
อืม
เออ
ใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ก็ช่วยกันก็ save กันแล้วก็เข้าใจด้วยด้วยอารมณ์ด้วยด้วยฉากด้วยความรุนแรงมันก็มีบ้าง
คือฉากที่เป็นแผลนี่ไม่ได้แต่งก็คือเป็นจริง
แต่จริง
แต่งแต่งแก
แต่ง
เออ
เป็นขนาดนั้นว่านอนโรงพยาบาลเถอะ
ไม่แล้วฉากฉากที่ต้องแบบมีการฟาดฟันกับพี่เกดหรือ
เออเออ
ใช
แบบต้องใช้กำลังมี
่
ใช่
เยอะไหม
มีเยอะค่ะ แต่ของพี่ลูกเกดมีเยอะกว่าเฟิร์นอีก
อ่า
เออ
คือเรื่องนี้แม่รับบทหนักมากๆ
เออ อ่า
เป็นหลายอย่างเป็นแบบวีนเหวี่ยงอาละวาดแล้ว emotional มากๆค่ะพี่เกดแต่ว่าก็ทุกคนก็ตั้งใจตั้งใจ
เออ
เหมือนเฟิร์นเล่นแต่ละเรื่องคือต้องเอาพลังขุดออกมาเล่น
มาก
ขุด
ทุกเรื่องไม่มีอะไรที่มันเบาๆสำหรับเรา
อยากเล่น romantic comedy ค่ะ
ว่า
อันนี้ฝากไปเลย
เรื่องเรื่องนี้
เอ้ย
ทีเดียว
คือไม่
ขอร้องไปเลยหนูอยากเล่น
อืม
romantic comedy ค่ะ
แต่พักนี้ไม่ค่อยได้
อ่า
romantic comedy เลยเนาะ
ไม่เลย
ใช่จริง ๆ เป็นคนแบบติงตองอะไรเงี้ยเล่น
เอ่
romantic comedy
เออ
อแต่เรื่องนี้จังหวะดราม่าทั้งหมด
ใช่ล็อตนี้ดราม่าทั้งหมดค่ะ
เออ
มันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วเหรอกับ
เพราะอะไรไปเล่นแบลๆบ้างอ่ะเฟิร์นแบบ
หนูว่าหนูแบ๊ว
เออ
ใสๆ
เนาะน่า
ใช
เออแบบ
รัก
่
ใสๆโดนกลั่นแกล้งนางเอก
หนูพูดขอทุกครั้งที่หนูได้สัมภาษณ์เลยนะคะ ว่าหนูชอบ romantic comedy
อ่า แต่
ซึ่งก็ไม่ได้
แต่ไม่มีเข้ามาเลย
ยื่นมาเป็นค่าฟันค่ะ
ไม่มีติดต่อมาเลยเหรอเฟิร์นไม่มีติดต่อมาเลยเหรอแบบใส่ใส่
อะไรนะคะ ไม่มีค่ะ
เออ
เพราะว่านางเอก rom-com
หรือว่าเป็นชื่อเราหรือเปล่ามันก็ต้องแบบว่าเอ้ยมาจะมาเออใช่
มันต้องดราม่าจะเต็ม
เป็นเฟิร์นแล้วมันต้องแบบมา
อะไร
หนูว่าล็อตต่อไปน่าจะ
เต็ม
comedy แล้วค่ะ
อ่า
เออ เขาบอกเราเสพติดแบบชอบร้องไห้
ฮะ
เราพูด
ชอบเจ้าน้ำตา
เรา
ไม่ได้
เออ
ทางบ้านทางบ้านส่งมา
คน คนอะไรจะชอบร้องไห้
เออ เออเขาบอกถ้า
ก็เห็นร้องไห้เก่งอะเรื่องไหนก็ร้องเรื่องไหนเรื่องนั้นต้องมีร้องไห้
ฮะ
หมายถึงในละครชีวิตจริงเหรอคะ
ต้องมีน้ำตา
เออใช่
เออ
เออ
ใช่ไหมตอบยังเนี่ยตอบมา
ใช่ เราไม่รู้ถามว่าอะไรอะ
หมายว่าจริงไหมที่เราแบบเป็นคน
ชอบร้องไห้
ชอบแบบด
เสพติดการร้องไห้
ไม่เสพติด
ราม่า
ที่ออก
ไม่เสพติดค่ะชีวิตหนูเป็นคนชอบหัวเราะค่ะส่วนใหญ่
เออ
เออเขาบอกถ้ามีเฟิร์นไม่มีงานง่าย
เออ
งานง่ายไม่ถึงเฟิร์น
จริงไหมการันตีชื่อนี้
เออ
เออ
ค่ะก็ก็ก็มันก็ยากขึ้นค่ะแต่ว่าก็
เออรับเลย เออ
แต่ก็ไม่ค่อยรู้สึกว่างานไหนง่ายอยู่แล้วเราจะกังวลเรื่องทุกงานที่เรารับอยู่แล้ว
เออ
อยากได้งานง่ายบ้างไหม
เออ
เออขอตลอด
งานที่คนมองว่าง่ายหนูก็จะตื่นตูมอยู่แล้วค่ะเรียนเรียนอีกเรียนอีกอันนี้ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
หรอ เออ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 
ขอวนกลับมาทองนิดนึง
เออ
ได้ค่ะ
วันนี้เจอติชา
ทอง
เออติชาเอา
ติชา
ติชา
นางบอกว่าจริงนางเป็นนางเอกนะเพราะว่านางแบบว่าเวลาในเรื่องนางก็ทานผู้ชายก่อนเราอะไรเงี้ยยอมไหม
เขา
นางบอกนางเอกเจ้าบทบาท
ชนะหนูทุกแมตช์อยู่แล้ว
อ่านอยากบอกอะไรติชาบ้างคะมารีในเรื่อง
เออ
มารีก็เพื่อนรักเพื่อนร้ายค่ะ
อืม
ร่วมงานกับติช่าสนุกมากตลกหัวเราะตลอดเวลาแล้วก็คือเขาเป็นคนเล่นถึงมาก
เออ อืม
โหถึงไหนถึงกันเลยก็เราว่างเราก็ได้นั่งคุยกันอะไรเงี้ยเป็นเป็นเป็นเพื่อนที่ให้คำแนะนำอะไรหลายอย่างการใช้ชีวิตเห็นติช่าตลกตลกอย่างนั้นก็คือสอนมุมมองแง่คิดในชีวิตให้ใบเยอะมากเหมือนกัน
จะถามว่าใครตลกกว่ากันก็
สูสี
เออ
เออ
เราเต้นเด้งแบบนั้นได้หรอ
ก็ไม่ได้เท่าเขาค่ะเขาก็สอนหนูอยู่
แล้วมีอะไรสู้เขาได้บ้าง
ไม่
สาวเขาสวย
ความสาวความสวยสูสี
เออ
เอ่อความเซ็กซี่ติช่าชนะอยู่แล้ว
โอ้ย
อ่
เอ
อันนี้ไม่ต้องพูด
า
อไม่สู้เลย
ไม่สูสีหรอไม่สูสีหรอ
ไม่สูสีเขาเลยค่ะเขาเพชมาก
เออ
แต่หลายคนติดใจเซตแบบว่าพี่หอมแพท
เออ อืม
ติช่าเราอะไรเงี้ย
หรือเราทำภาคสองดีไหมคะ
ใช่เออเป็นแบบจักรวาล
ใครทำ
ทองสอง
ไม่มีใครทำเลย
เออ
ทองสองว่ะ
ทองสอง
พูดไปเองเออเอง
อ่ะถ้ามีโอกาสแบบอยากร่วมงานกันอีกไหมคะเซตแบบสาวแซ่บอะไรเงี้ย
เออ
ชอบทุกคนเลยมันไม่เหมือนไปออกกองมันเหมือนไปทำงานทุกคนเหมือนไปเล่นนะคะ
เออ เออแต่งานออกมาดี
เออ
ก็ไม่มีนะคะอีดิเอาก็เล่นกันอยู่นั่นนะคะ
เอา อีเดียช่วย
อีดิช่วยหมดเลยค่ะ
โอ้โห
อุตส่าห์ชงไปดีๆ
อ่าอ่าเรื่องราว
ปัดรูปหมด
ฝาก
ขออนุญาตค่ะ
เอาฝากเรื่องใหม่ด้วย
ฝากที่ข้างก่อน
ฝากก่อนฝาก
ค่ะก็ฝากเรื่องทองประกายแสดด้วยนะคะโอเค
อ่าฝากฝาก ไม่ใช่
ทองจบแล้ว
ก็สามทุ่มอ่ะโอเคโอเคก็ฝากเรื่องทิชาด้วยค่ะก็ทุกคนตั้งใจกันทุกภาคส่วนมากๆหวังจะเป็นอีกมุมมองนึงนะคะฝากทุกคนไว้ด้วยค่ะ
เออ จ้า
อ่ะมาถึงเรื่องประเด็นข่าวตอนนี้
อามาอีกเรื่องหนึ่ง
ขออนุญาตค่ะ
ของพี่เชนธนาแล้วด้วยความที่เราเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาเห็นข่าวแล้วมันกระทบเราหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ อืม
ไม่กระทบค่ะแต่ตอนเห็นข่าวเมื่อวานเนาะตกใจค่ะตกใจ
อืมตอนเราเราทราบข่าวตอนไหนว่าเฮ้ยมันแบรนด์เขามีปัญหาอะไรเงี้ย
เรื่องราว
เห็นข่าวเมื่อวานเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าอ๋อมันมีปัญหาอะไรกันมาขนาดนี้เลยค่ะเพราะส่วนตัวอย่างของเฟิร์นอะหมดสัญญากับทางแบรนด์ไปเป็นปีๆแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าตอนที่เราเคยร่วมงานกับเขาเนี่ยมันมีปัญหาปัญหา
อ๋อ
ปัญหาอะไรตามมาแบบนี้บ้างไหม
อะไรมา
ที่เฟิร์นเคยร่วมงานกับพี่เชนคือถ่ายแบบทำงานกันไม่เคยมีปัญหาเลยพี่เชนก็ตั้งใจทำงานมากๆค่ะ
หลายคนแบบว่ามีแบบคอมเมนต์ถามว่าเอ๊ะแล้วตอนไปเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์ได้ได้ค่าตัวครบไหม
ครบหรือเปล่า
ครบค่ะครบเรียบร้อยตามสัญญาทุกอย่างเลยค่ะ
ยืนยันว่าตอนที่เราทำงานมันไม่ได้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนาะ
ไม่มี ใช่ใช่ไม่มีไม่เคยรู้แล้วหนูก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวาน
อ่า เออ
พอ
เออ
ก็คือยืนยันว่าไม่มีปัญหา
มีพูด
ใช่ใช่ไม่มีปัญหาเลย
เรา
แต่ปกติเวลารับงานอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนว่าเราก็สกรีนอะไรมาหมดอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ก็ก็สกรีนเต็มที่ทุกอย่างเท่าที่เราทำได้มาโดยตลอด
เออ
ได้ไหม เวลาเรารับงานบางทีเราก็ไม่รู้ว่าแบบไป ปลายทาง
แต่ค่ะเรากันเอง
ปลายทางมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามมาที่หลัง
ก็
เราก็ไม่ทราบเนาะ
เราก็ไม่ทราบจริงๆค่ะก่อนรับเราก็พยายามทำให้มันเต็มที่เท่าที่เราจะตรวจสอบได้
มันก็บางอย่างมันก็เกินการควบคุมเราว่ามันจะมีอะไรภายหลังใช่ไหม
แสดง แสดงว่าเราก็ไม่ได้กลัวใครจะเข้าเป็นต้องเป็นห่วงว่าเอ้ยเดี๋ยวเฟิร์นจะต้องอะไรยังไงไม่ต้อง
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะเฟิร์นว่าอันนี้มันแบบเฟิร์นก็หมดไปเป็นปีๆแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่แอบเป็นห่วงผู้เสียหายที่เราเห็นจำนวนผู้เสียหายที่ออกมาอะไรอย่างนี้ได้ตามข่าวบ้างไหม
ยังไม่เห็นรายละเอียดทั้งหมดจริงๆเลยค่ะใช่
แต่แต่แต่เราก็ยืนยันว่าตอนที่เรากับเชนก็คือไม่ได้มีอะไรกันอย่างใด
ใช่ด้วยความที่มันพอเราหมดสัญญามาเป็นหลักปีเราก็ไม่ได้ติดต่อก็เลยไม่เคยได้รู้รายละเอียดความเคลื่อนไหวอะไรเลย
อ่า เคลียร์เคลียร์ไปในส่วนของเรา
ใช่
อ่า
เวลารับงานเราก็รับแบบเลือกแล้วเนาะ
ค่ะก็พยายามทำให้ดีที่สุด
เลือกแล้ว
อ่าอ่าขออนุญาตหมดแล้ว
อ่า
ถามเรื่องหัวใจหนุ่มมาจีบเยอะไหมจะปีใหม่แล้วเออเฟิร์น
เออ
ไม่มีใครจีบเลย
เอา
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีจริงเลยเออไม่น่า
ไม่ตกใจแรงมากไม่ไม่มีไม่มีจริงๆไม่มีจริง
ไม่น่าเชื่อนะ
สวย
ๆโอ้
เออ
ย
เออ
ไม่มีค่ะไม่มีจริงๆเรา
ไม่มีเลย เขาดาวปีนี้ก็เหงาเหงาเลย
เขาเดากับเพื่อนอยู่แล้วค่ะ
อ่า
เพื่อนเนี่ยแหละค่ะผู้จัดการและแก๊งข้างหน้าผมค่ะ
เออ
อ่า
feel feel มันเปลี่ยนไปอะไรไหมอะกับมีคนเขาดาวด้วยกับไม่มีคนเขาดาว
ด้วยด้วยความที่มันไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเฟิร์นเองก็จะแบบเหมือน balance ผู้คนทุกทุกอย่างทุกความสัมพันธ์ในชีวิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเฟิร์นบอกไม่มีใครมาจีบก็คือ ไม่เชื่อเลย ไม่มีใครเชื่อเลยนะ
จริงอย่าอย่าว่าแต่นักข่าวงงเลยคน
เออ
เออ
ดูทั่วไปก็งง
ใช่
จริง
เรื่องจริงค่ะ มันเป็นเรื่องจริงจริงๆ
ได้ดู inbox ไหมคะ
หรือว่าเราดันประกาศไปว่า happy กับชีวิตโสดตอนนี้ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาเพราะกลัวโดนแบบกลัวแห้วอะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าก็ก็นั่นแหละเราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้จะเริ่มคุยหรือเริ่มรู้จักใครด้วยแหละ
เออ
ได้ดู inbox ไหมคะเหมือนจะมีคนทักมา
อยาก
มีไหม
ไม่เคยไม่ได้
ไม่ดูเลย
ดูเลย
ไม่มีหรอกไม่ต้องมีหรอก
อยากโสดอยากโสด
ไม่ไม่ต้องมีหรอกเนาะ
เอา
happy แล้วเล่นกับเพื่อนไปวัน
สรุปอยากโสด
อยากโสดใช่ไหมเราอยาก
ๆ happy กับการโสด
อ๋
เออ
คือทุกวันนี้พอมันมัน
อ
สักกี่ปีดีคะหรือไม่กำหนด
โสดแล้วมัน
ไม่กำหนดเลยไหม
เออเข้ามาตอนไหนก็คือตอนนั้น
เออ
อาจจะมีใครเข้ามาทำให้มัน happy มากกว่าความโสดก็ได้นะในอนาคต
โสดก็ไม่ได้แย่นะ
อืม
จ้า
เออเออ
อ่ะเปิดรายรายชื่อ
รีบติดฟันก่อน
พูดทำไมล่ะ
ขอโทษอย่าดุได้ไหมนักข่าวดุมากเดี๋ยวนี้
อยากจะรู้ว่ารายชื่อเอ่อเพื่อนวันเขาดาวมีใครบ้างคะ
ผู้จัดการแล้วหนึ่ง
อ่า
อ่าใครบ้าง
ระเบิดช่างทำผมมือทอง
อ่าแล้ว
เออลืมใครอีกไหมลืมใครอีกไหม
นักกีฬาท่านหนึ่ง
อ่าใครอีกใครอีก
อ่าอ่าไอ
ไม่บอกแล้วเดี๋ยวไม่รู้
เออ
ไม่ต้องใครอะดิ
ไม่มีไม่กี่คนหรอกที่พูดมาก็เหมือนจะหมดแล้ว
เอา
ครอบครัวไงคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ไปทริปนี้อาจจะลำบากสักหน่อย
เออ อ๋อ
ก็เลยแบบให้เขาอยู่สบายๆ
อ๋อแสดงว่ามีแผนไปเขาดาวมีแผนไปเขาดาว
สบายๆพูดไม่ดีเลยปะ ไม่ให้ไปเขาดาวกับ
เป็น
ต่าง
เพื่อนๆต่าง
จาก
ประเทศ
ประเทศ
โอ้
อ่า
อุ้ยอาจจะได้หนุ่มต่างประชาติมาก็ได้เนาะ
ไปเป็นเดือนเลย
หนุ่มต่างชาติเออสเปคไหม
ตกสัมตกสัมภาษณ์หรือเปล่า
เปลี่ยนไหมสเปคชอบไหมต่างชาติ
เออรอไหม
ไม่คนไม่มีสเปคอยู่แล้วถามมาตั้งแต่เด็กจนโตเนาะไม่เคยมีสเปคเลยก็เลย
ใส่ฝ่อได้ไหมใส่ฝ่อเปิดใจไหม
ไม่มีสเปค
เขาอาจจะไม่ชอบเราซะส่วนใหญ่
โอป้าโอป้า
แต่จริงๆพีทนี่ก็สเปคเลยนะ
เดี๋ยว เฮ้ยอย่าพูดเดี๋ยวนี้มันอัพพอดีมาก
จะอ้วก
ดีมาก
มันลื่นล้มได้นะ
เรือล้อม
เดี๋ยวบีค่ะมันลื่นลม
เออ
อายุริไหมยูริ
เออยูริไหม ติดนะติดนะ
ไม่ติดเลยค่ะไม่ติดอะไรเลยตอนเนี้ยความรักมันเกิดขึ้นได้แต่ไม่มี
คือมา
เออ
เสมอ
สเปคใช่
อ่า
คือถ้าเป็นแบบว่าผู้หญิงจะเข้ามาคุยกับเราเราก็โอเคหรอ
เปิดเหรอเปิดเหรอ
เราไม่เคยเราไม่เคยปิดกั้นเลย
โอ้
ยายได้ไหม
ยายไม่ชอบ
ยายค่ะ คือยังไงยายนี่คือปิดไปเลยไม่ได้เลย
ปิดสนิทเลยค่ะ
ไม่ให้โอกาสยายเลย
ล็อกตัวเองไว้เลยพักเลย
เราได้สาระอะไรจากเรื่องนี้
อันนี้
ไม่มีไม่เคยสัมภาษณ์ใครได้สาระ
หมดแล้วเหรอพี่ไปเลยเหรอพี่พี่
นี่นะ
ไม่มีแล้ว
ก็ตอนเขาถามแกไม่ฟังไง
เนี่ย
อุ้ย
ฟังอยู
อ๋อ
อ่า
่
เอาเป็นว่า happy ตอนนี้
happy happy ค่ะ
ใครจะโสดก็ต้องรออดใจรอหน่อยเอ้ยไม่ใช่ใครจะโสดใครอยากจีบ
ใครจะโสดใครจะจีบ
สโลแกนสโลแกน
ค่ะ
ใครจะจีบไงใครจะจีบบอกเขาไปรอ
อ่ะบอกบอกส่งข้อความ
มี
หน่อย
ถึงคนที่อยากจีบเราหน่อย
สโลแกนไหมมีสโล
สโลแกนก็เลยสามคำน่าจะเข้ามา
โอ๊ยหนีไปเถอะ
อ่ะ
คน
เราไม่ถูก
เฮ้ยเราแบบมันต้องมีบ้างสิเราสวย
เออเออโมโห
เออโมโหแล้วโมโหแล้ว
แม่เหมือนแม่โมโหอ่ะไม่เป็นไรเราโอเคกับ
แม่โมโห
ไม่เราจะมาไล่ผู้ชายได้ไง
สถานภาพตรงนี้
เออ
อ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอก
ทำไมถึงไล่เขาหนีไปอ่ะ
ให้เขาหนีเราไปเลย
เออ
เราโอเค
แต่ถ้าเขาแบบยิ่งยิ่งไล่ยิ่งมาทำไงอ่ะยิ่ง
ปิดประตูเลย
ไม่เคยมีอย่างนั้น
ไล่ยิ่งมา
ก็คือไม่มี
ไม่มี
เออ
อ่ะเอาเถอะ
โอเค
คนเอาใจช่วย
โอเค
สู้ๆนะ
อ่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ
ทุกคนเอาใจช่วยเรา
ได้อะไรก่อนเนี่ยได้